ผู้คนมากมันไม่คืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยังยืนกับเธอตลอดไป อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์หลอกลวงเปลี่ยนในใจสองดวงรักกันตลอดไป ชอบไหมนี่เนาะใส่มันยาวดีนะ
เพลงต่อไปครับเพลงต่อไปครับ ตอนนี้คุณเก่งเล่นแล้วครับคุณเก่งเล่นไม้แล้วครับ ตอนนี้คุณรังสรรค์คันครับคุณรังสรรค์คันครับเกากิ๊กๆเลยครับคุณรังสรรค์ครับ <laughs> อ่าคุณรังสรรค์เอาละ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 
เก่านะครับ
อ่า สวัสดีปีใหม่บ้าใหม่เก่าเก่าด้วยนะโอเคเมียเก่านะครับสวัสดีเมียเก่าแล้วก็ยินดีต้อนรับเมียใหม่ด้วยนะครับมาโอเค
ปากหาเรื่อง
อ่าหมอ
แตกเลยครับ
<laughs> มันจะมาจ้ายกะอ๋อโอเคโอเคโอเค ปากแตกเลยเนาะ หน้าหนาวนี้ระวังปากกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะแตกเอานะครับมันหนาวเออ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ
เยี่ยม ลืมโน้ตลืมโน้ต
เก็บพลัง
เก็บแรงแห่งแสง
ยิ่งใหญ่
อะไรขนาดนั้น
มันคงไว้ดังเช่นตะวัน
เลิศ
เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นมันคงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าคืนเมฆฝน พายุฝนอยู่บน
ฟ้าฟ้า
คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า